ที่เห็นอยู่นี้นะคะคือลูกอมสมุนไพรลดอาการอยากบุหรี่ค่ะ ผลงานวิจัยของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ในการนำสมุนไพรไทยมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีต่อสุขภาพค่ะ อาจารย์คะเรามีแนวคิดยังไงถึงนำเอาสมุนไพรมาทำตัวยาอม ลดความอยากบุหรี่ตัวนี้คะ
จริงๆแล้วถ้าในเรื่องของยาปัจจุบันมันก็ยังไม่มีเนาะเราก็เลยน่าจะมีวิธีการที่ สมุนไพรน่าจะช่วยตรงนี้ได้แล้วก็เลยน่าจะลองดูตรงนี้
ค่ะ อย่างสมุนไพรที่เรานำมาใช้เป็นวัตถุดิบหลักๆมีอะไรบ้างคะอาจารย์คะ
ก็จะมีส่วนใหญ่ก็คือเป็นหญ้าดอกขาวเป็นตัวหลัก
ค่ะ
ตัวรองก็คือจะมีรางจืดเป็นตัวรองแล้วก็จะมีพวกชะเอมขิงแล้วก็มะขามป้อม แล้วก็มะแว้งพวกนี้จ้ะสรรพคุณของเขาอย่างกรณีของรางจืดอย่างนี้ก็จะช่วยในการลดการอยากบุหรี่โดยตรง
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะมีฤทธิ์ทำให้ลิ้นเกิดอาการชานิดนึง ประมาณนี้ส่วนชะเอมก็จะเป็นตัวแต่งกลิ่นแต่งรสไม่ใช่แต่งกลิ่นแต่งรสคือมันจะมีลักษณะชุ่มคอ
ค่ะ
แก้ไอแก้เจ็บคอได้ด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วคนที่สูบบุหรี่ก็จะมีอาการคอแห้งเจ็บคออะไรพวกนี้ด้วยก็จะมีตรงนี้เข้าไปช่วยด้วยโดยส่วนใหญ่รสชาติของสมุนไพรจะไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่
ค่ะ
ก็จะเลยเอาเราก็เลยเอาพวกชะเอมพวกอะไรพวกนี้เข้ามาแต่งรสด้วย
ค่ะจะออกรสหวานๆหรือยัง
รสหวานๆแล้วก็ชุ่มคอหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็พวกมะขามป้อมจะออกรสเปรี้ยวหน่อยหนึ่งทำให้น่ากินมากขึ้น
ค่ะจุดเด่นในส่วนของลูกอมสมุนไพรลดความอยากบุหรี่ของเราคืออะไรคะอาจารย์
พกพาสะดวก
ค่ะ
แล้วก็ ใช้ได้ง่ายด้วย
ค่ะใช้ได้ง่ายด้วยอย่างคือดีต่อสุขภาพด้วยใช่ไหมคะ
ดีต่อสุขภาพด้วยไม่เป็นอันตรายด้วยค่ะ
ลูกอมสมุนไพรไทยลดอาการอยากบุหรี่นะคะถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่ต้องการเลิกสูบบุหรี่ค่ะอีกทั้งยังเป็นการนำสมุนไพรไทยมาช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มด้วยค่ะสวัสดีค่ะ